จากคู่รักเป็นคู่ชีวิต เปิดเส้นทางบ่าวสาวป้ายแดง แพทริเซียกู๊ดและโน้ตวิเศษ หลังเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อย ปฏิเสธไม่ได้ว่าคู่นี้ถือเป็นอีกคู่ที่หลายคนนั้นจับตามองมาตลอด จากการเจอมรสุมเรื่องความรักและเรื่องราวต่างๆมากมาย ตั้งแต่เปิดตัวคบกันแรกๆ แต่ทั้งคู่นั้นก็คอยจับมือฝ่าอุปสรรคมาได้ จนสุดท้ายกลายเป็นคู่ชีวิต แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะมีวันนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมกันเลยค่ะ สำหรับนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดสาวลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ก้าวเข้าสู่วงการด้วยการประเดิมละครเรื่องแรกอย่างเรื่องหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนจะเลื่อนมาเป็นนางเอกเต็มตัวในละครเรื่องคู่เสน่หาและมีผลงานอื่นๆตามมาอีกมากมายจนเธอนั้นได้กลายเป็นนางเอกแถวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งความรักของเธอในวงการบันเทิงที่หลายคนทราบและติดตามข่าวอยู่ตลอดก็คือทายาทห้างดังหมื่นล้านอย่างพีทพัชระที่คบหากันนานเกือบสามปีก่อนที่ความรักของเธอและเขาจะสิ้นสุดลงพร้อมกับข่าวมือที่สามจนกลายเป็นประเด็นร้อนให้หลายคนนั้นติดตามอย่างมากมายโดยหนุ่มที่ถูกโยงเข้ามาในประเด็นกับการเลิกราของสาวแพทริเซียและอดีตคนรักนั่นก็คือนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างโน้ตวิเศษรังสิมพิพัฒน์นั่นเองซึ่งตอนนั้นนางเอกสาวได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีการคบซ้อนแต่อย่างใดแต่การเลิกรากับคนเก่านั้นเนิ่นนานพอที่เธอจะ move on แล้วจึงทำให้เปิดใจรับรักครั้งใหม่ในตอนนั้นนั่นเองซึ่งสำหรับหนุ่มนักธุรกิจสุดหล่ออย่างหนุ่มโน้ตวิเศษนั้นเป็นลูกชายคนที่สองของครอบครัวรังสีสิงห์พิพัฒน์และเป็นน้องชายของน็อตวิสรุตสามีของซูเปอร์สตาร์ชื่อดังอย่างชมพู่อารยาซึ่งครอบครัวนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตอุปกรณ์แสงสว่างอันดับหนึ่งของประเทศไทยบริษัทเรเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยและมีอีกหลายบริษัทในเครือซึ่งปัจจุบันหนุ่มโน้ตก็ช่วยครอบครัวบริหารธุรกิจดังกล่าวและเป็นหนึ่งในหนุ่มนักธุรกิจไฟแรงที่มากความสามารถอย่างมากเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากพูดถึงจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่หลังจากประกาศคบกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งคู่ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคกันมาอย่างมากมายโดยเฉพาะประเด็นที่ถูกกล่าวหาว่าคบซ้อนซึ่งก็ทำให้ฝ่ายหญิงนั้นถึงกับเคยเสียน้ำตาออกสื่อแต่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เข้มแข็งมากขึ้นหวานออกสื่อโซเชียลให้เห็นอยู่บ่อยๆทั้งควงคู่ไปร่วมงานต่างๆด้วยกันหรือจัดทริปทะเลหวานๆไปพักผ่อนหย่อนใจแถมทั้งคู่ก็ยังเข้ากับครอบครัวของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดีดูจากภาพที่ไปเที่ยวและดินเนอร์ด้วยกันก็เป็นภาพที่น่ารักอย่างมากซึ่งเห็นหวานแบบนี้ช่วงหนึ่งทั้งคู่นั้นก็เคยถูกจับตามองว่ารักถึงทางตันเช่นเดียวกันหลังจากที่ไม่มีรูปคู่ของทั้งคู่ออกมาให้เห็นในช่วงหนึ่งแต่ฝ่ายหญิงอย่างสาวแพทก็ได้ออกมาแก้ข่าวว่าไม่ได้เป็นความจริงเพราะความรักในตอนนี้ก็กำลังแฮปปี้และไปได้ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดซึ่งหลังจากนั้นความรักของทั้งคู่ก็เดินทางมานานถึงสามปีจนล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนทั้งคู่ได้ทำให้แฟนๆฮือฮาหนักมากหลังจากที่หนุ่มโน้ตวิเศษได้โพสต์รูปคู่สุดสวีทพร้อมเซอร์ไพรส์ขอสาวแพทริเซียแต่งงานโดยเขียนแคปชั่นที่มีความหมายสั้นๆว่าบทต่อไปของชีวิตคู่โดยลงวันที่ไว้ว่าวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมสัญลักษณ์รูปหัวใจและแหวนแต่งงานงานนี้เพื่อนๆทั้งในแวดวงธุรกิจและวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ